คนที่นิ่งเงียบไปอ่ะจริงๆเขาก็คิดคุณคิดถึงคุณมากนะอ่าโอเคเป็นเป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะใช้วิจารณญาณค่ะในการรับชมรับฟังค่ะ นะคะในการรับชมรับฟังนะคะ อืม อ่า นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะนะคะอ่า คนนี้นะคะจริงๆเขาจิตใจดีนะเนี่ย จิตใจดีเนี่ย นะจิตใจดีแล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความคิดเยอะมากผู้นำผู้นำเนี่ยต้องเป็นอยู่แล้วอะเพราะว่าเขาทำงานดูดิ เบื้องล่างอะเป็นหน้าผาไหมหรือเป็นทุ่งนาทุ่งหญ้าทุ่งอะไรจะเป็นทุ่งลาเวนเดอร์หรือจะทุ่งอะไรก็ตาม <laughs> เขาก็ยังคงรับผิดชอบอยู่ตลอดอะแล้วถือดาบอีกดาบนี้มันก็รู้กันอยู่อยู่แล้วเนาะถ้าใครดูตลอดก็จะเป็นธาตุลมชาวราศี กุมเมถุนตุลจะเป็นคนที่ยิ่งเป็นคนเกิดราศีตุลนี่ก็จะมีความที่มันเป็นเหมือนแบบ เป็นคนตรงฉินอะนะคะ อ่าเป็นคนตรงแต่ เป็นคนที่มีออร่าใบหน้าน่ะเขาก็จะเหมือนแบบเป็นคน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอนะเขากับคุณเนี่ยจะเจอกันในรูปแบบความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะคะเป็นแฟนอ่าแฟนเก่า สามีภรรยา หรือคนที่มีพลังงานเห็นไหม นะเป็นคนที่ชอบการท้าทายมาก ไม่กลัวอยู่บนหน้าผาเขาก็ไม่กลัวเห็นไหมอ่า อยู่บนหน้าผาก็ไม่กลัวอยู่ตรงไหนก็ไม่กลัว หรือจะอยู่บนก้อนเมฆที่มันเป็นปุยนุ่นหรือเขาเขาพร้อมฟาด พร้อมต่อสู้เสมอเพราะเขาเป็นคนเก่งคนนี้เป็นคนเก่งมาก เป็นคนที่ไม่ค่อย เหมือนแบบ วุ่นวายหรือยุ่งกับใครมากเพราะตัวเขาเองอะไอ้ที่ไม่วุ่นวายไม่ยุ่งกับใครว่าตัวเขาก็มี ความคิดหลายอย่างเหมือนกัน ความคิดของเขามันก็คิด ต่างๆนานาล่ะค่ะ ความเป็นกันเอง ความสุภาพความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบคนที่เหมือนแบบ ตัวเขาเองอ่ะชอบเป็นคนที่อยู่ภายใต้กฎระเบียบแต่ กฎระเบียบของเขาก็ไม่ได้ตึงเครียดมากสักเท่าไหร่ นะคะ ที่เขาเงียบที่เขานิ่งเพราะเขามีความคิดที่มันเยอะเขาต้องเป็นผู้นำคนนะแน่นอนการที่เป็นผู้นำในช่วงวัยที่มันเป็นเหมือนยังไม่พร้อมหรือตำแหน่งหน้าที่ที่เขาไปรับมันยังไม่พร้อม มันก็เหมือนแบบตัวเขาปรับตัวไม่ค่อยได้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาปรับตัวไม่ค่อยได้มันก็ไม่ได้แปลว่าตัวเขาจะไม่มีที่สิ้นสุดหรือจะไม่ดีเลย มันก็เป็นภาพรวมที่ดีหรือเป็นอะไรที่มัน ที่ดีล่ะค่ะ แต่ การที่ตัวเขาเองจะ ดีไม่ดี พร้อมไม่พร้อมหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่หลายๆบทบาทหรือหลายๆหน้าที่ด้วย นะคะ หลายๆบทบาทหรือหลายๆหน้าที่ ไอ้ที่บอกก็คือตัวเขาเนี่ย ทางด้านเรื่องความรักอะ เขาไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่หรอก ตรงอะเออ บางครั้งเรื่องความรักของเขาที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยมีความสุขเนาะกับตัวเขาเอง พอเขาได้มาเจอคุณเนี่ย คุณก็ค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวเข้าหากับเขาอีกเยอะเลยนะคะ เป็นการปรับตัว ปรับตัวเข้าหาเขา ปรับตัว ปรับใจเข้าหาเขา ปรับ วิธีปรับความเป็นอยู่กับเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ เออ คนคนนี้นะ หมายถึงว่าตัวเขากับคุณนะมันก็มีเรื่องระหองระแหงกันมานานแหละ ผิดใจกันระหองระแหงกัน ยิ่งเขามีอีโก้หรือมีกำแพงในตัวเองเนี่ย โอ้ย ค่อนข้างเยอะแม่นมากขอบคุณมากๆ ใช้ใจนะคะทุกคน เข้ามาใช้ใจ ตั้งสติ ตั้งสมาธิก่อน อันนี้เป็นการแรนดอมนะคะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่ผสมดวงเข้าไป และผสมจิตสัมผัสเข้าไปนะคะ <laughs> ถ้าใครเชื่อเรื่องนี้เนาะ เพราะพลังงานของคุณจะต้องตรงกับ อันนี้แน่ๆเลยนะ โอเคค่ะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะ อ่ะมาฟังกันทุกคน มารับชมรับฟังกันค่ะ อ่ะ ไหนๆใบนี้ก็หงายขึ้นมาแล้ว แล้วตัวเขาเนี่ย อันนี้ฟังไปก่อน ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีความคิดและจินตนาการ และเป็นคนที่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุด ไม่ค่อยเร่งรีบอะไรมาก ถึงแม้เขาจะอยู่ในสังคมหรือองค์กรที่มันเป็นเหมือน เยอะแยะมากมาย เขาก็ไม่เร่งรีบอะไร เพราะว่าตัวเขาก็ เหมือนตัวเขาก็เหนื่อยอะ มีความเหนื่อยท้อแท้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เวลาเขาเหนื่อยเขาก็ไม่เอาอะไรแล้วอะ เออ เออ นะคะ มันเหมือนแบบ นะคะ มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่เอาอะไรแล้วอะ ก็นั่งไปก่อน เฝ้าไปก่อน เขาเรื่องเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเขาเชื่อเรื่องบุญสัมพันธ์นะ ไม่ใช่เขาไม่คิดถึงคุณนะคนนี้ แต่เขาเป็น เป็นคนที่ต้องรับผิดชอบไงคุณ ต้องรับผิดชอบ ฉะนั้นเขาจะทำตัวเหมือนคนที่สเปะสปะไม่ได้ ต้องมีการวางมาดวางฟอร์ม แล้วก็เป็นบุคคลที่เหมือนแบบ บางทีมันทำอะไรไม่ได้เหมือนที่เขาเป็นบุคลิกลักษณะเขาจะเป็นคนร่าเริงแจ่มใสใช่ไหม แต่บางทีตำแหน่งหน้าที่อะมันค้ำกับตัวเขาไว้ไง แล้วมันจะไปทำตัวเหมือนเด็กๆหรือ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ นะคะ หน้าที่เป็นใหญ่ ถ้าคนทำงานที่มันเป็นเหมือนคนเยอะๆก็ต้องเป็นผู้นำเขา ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เป็นผู้นำเขามันก็ต้องมีความเหนื่อยเมื่อยล้าใช่ไหม คนที่จะมาเป็นแฟนเขาหรือจะเป็นคนที่คุยกับเขาเนี่ยต้องทำใจให้มันหนักแน่น เขากับคุณเนี่ยไม่สบายอกไม่สบายใจกันหรอกเดช เหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องอะ เหมือนต้องสื่อสารกันทางจิตวิญญาณ <chuckles> ดีไม่ดีเนี่ย เนี่ย คุณน่ะไปดูหมอดูด้วยเนี่ย เออ ว่าเขาทำอะไรที่ไหนยังไงเนี่ยใช่ไหม เออ ไปดูหมอดูหรือมาดู random อาจารย์อยู่เนี่ย เนี่ยก็ตรงเนี่ย เห็นปะ เออ กำลังทำอะไรอยู่กับผู้หญิงหรือเปล่า อยู่กับผู้ชายหรือเปล่า มีกิ๊กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเนี่ยเป็นไพ่มันเป็นไพ่ไพ่เหมือนอารมณ์อะ อารมณ์ที่มัน feel ที่มันเป็นเหมือนแบบเขามีวิธีการคิดและตัดสินใจไง มีวิธีการคิดและตัดสินใจ ต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ให้มันสำเร็จก่อน เขาถึงจะเหมือนปล่อยวางได้ ถ้าเขาไม่ทำอะไรบางอย่างให้มันสำเร็จ เขาก็จะปล่อยวางไม่ได้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาจะมาทำอะไรที่มันสเปะสปะเหมือนคนอื่นอ่ะ มันไม่ได้ ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ค่ะ ตัวเขาต้องมีการวางแผน มีกรอบในชีวิตเขา มีการดูแล มีการแก้ไข มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หลายๆอย่างของเขานะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ บางทีเขาก็ใช้วิธีการคิดเหมือนเป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน แต่บางทีเขาก็เหมือน เหมือนเด็กที่คิด แต่เขาต้องวางฟอร์มอะ คุณเข้าใจไหม ที่นิ่งเนี่ยไม่ใช่ไม่คิดถึงนะ แค่คิดถึงนะ แต่เขาต้องเอางานก่อนเป็นหลักอะ ถ้ายิ่งทำงานกับเจ้านายหรือองค์กรใหญ่เนี่ย โอ้ย ค่อนข้างปวดหัวนะคนคนนี้นะ ในองค์กรเนี่ยมันเหมือนแบบ มีเรื่องให้ต้องเคลียร์ต้องคิดนะ เดี๋ยวนั่งนั่งก่อน เออ ยิ้มใช้ใบหน้าออร่าของตัวเองก่อน เอาวะ เอาไงเอากัน เช้านี้ต้องไปประชุมใช่ไหม โอ้ย งานมันไฟลนก้นอะไรแบบเนี้ย นี่คือตัวเขาค่ะ มันเป็นเหมือนมุมมองที่เป็นเหมือนแบบตัวเขาก็ต้อง ต้องทำงานอะ ไม่ทำงานมันก็ไม่มีเงินใช่ไหม ฉะนั้นคนที่ทำงานก็จะมีเงิน มันก็จะมีปัจจัยหาเงินมาดูแลเลี้ยงชีพให้กับตัวเอง นี่คือตัวเขาค่ะ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี มีอะไรที่มันเยอะทางความคิดน่ะ มีอะไรที่มันเยอะแล้วก็หาอะไรทำไปเรื่อยตัวเขาเองอะเหนื่อยไหม ถามว่าเหนื่อยแหละ เขาก็เหนื่อยกับ กับเรื่องที่มันผ่านพ้นเข้ามา มันเหนื่อยไหม มันเหนื่อย แต่เขาก็ต้องทำใช่ไหม บางครั้งใน ในมุมมองของ ของที่เขาเป็นเนี่ย มันก็มีหลายๆมุมมองเหมือนกัน บางครั้งจะวางตัวเหมือนเด็กก็ไม่ได้ จะพูดเยอะก็ไม่ได้ ความรักของเขาถึงได้เป็นศูนย์มาตลอด เขากับคุณเนี่ยโห มันเหมือนแบบลูกล่อลูกชนกันมาตลอด แล้วคุณก็เป็นคนดีนะ รอเขาตลอด ทำไมเขารู้ถึง ถึงว่าคุณน่ะรอเขา เพราะคุณสนใจและดูแลเขาดีมาก ในนี้จะมีสองท่านะคะ เป็นไพ่ใบใหญ่ใบหนึ่ง ใบที่สิบหก Days นะคะ เหมือนความเครียด ความตึงเครียดของเขาอะไรเงี้ย มันก็ได้หมดไปแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังมีงานเนาะ แต่ใจมันก็ยังโหยหาเสน่หาคุณอยู่เนี่ย เพราะเขารู้ เพราะเขารู้ว่ายังไง ยังไงคุณก็ต้องรอเขาอยู่แล้วเนาะ ต้องรอเขาอะ ต้องดูแลเขา ต้องรอเขา ต้องเหมือนอยู่กับเขา สนใจเขาอย่างเงี้ย เขาก็เข้าใจนะ ในเรื่องแบบนี้เขาก็เข้าใจ แล้วเขาก็รู้ว่าตัวคุณอะ จริงๆอะ ตัวคุณก็เป็นคนที่ ที่เหมือน เป็นคนคิดบวกอยู่เสมอ อืม คุณเป็นคนคิดบวกอยู่เสมอและเป็นผู้ให้อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนที่คิดบวกและเป็นผู้ให้อยู่ตลอดเวลา มันมักมักมักจะมีพลังงานที่ดีเห็นไหมสายรุ้ง ที่มันพาดผ่าน แล้วก็สายน้ำเห็นไหมความใจเย็นของคุณ ทุ่งหญ้าสีเขียวความบริสุทธิ์ ที่มันขึ้นมาตามธรรมชาติพลังงานที่มันอยู่ แล้วก็เด็กเนี่ยก็มันหมายความว่าคุณน่ะรักครอบครัว คนที่เติบโตมาในครอบครัวที่สมบูรณ์ หรือคนที่เติบโตมาในยังครอบครัวที่ดีเนี่ยก็จะมีพื้นฐาน คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมาดีใช่ไหม ก็จะมีพื้นฐาน ดีกว่าคนอื่น แล้วก็เป็นผู้ให้ด้วย ก็เขาก็สัมผัสได้ไง ถึงการให้ การให้ของคุณ หรือสิ่งที่เขาได้รับอ่ะ มันเหมือนแบบตัวเขาก็เป็นคนที่แข็งๆใช่ไหม อีโก้เยอะมันก็แข็งก้าวอยู่แล้วแหละ ยิ่งทำงานเกี่ยวกับราชการทหารตำรวจหรือสิ่งที่มันเป็นอ่ะ เขาก็ ตัวเขาเองก็ เออ มันก็มีปัจจัยที่มันจะต้องเป็นคนที่ หน้าตึงหน่อย หน้าตึง ตึงหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือทำงานที่มันคนเยอะๆ หรือเป็นกับลูกน้องเยอะๆ เอ้ย มันก็ต้องมีมุมหน้าตึงเหมือนกันนะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ไอ้การอารมณ์ตึงๆ ฟีลตึงๆของเขาเนี่ย มันก็เป็นฟีลเหมือนแบบ ฟีลของคนที่ ก็เข้าใจใน part ที่เขาเป็นนะ มุมที่เขาเป็นรายละเอียดที่เขาเป็นอะ ถ้าเข้าใจดีๆ เราจะ เราจะเห็นมุมรายละเอียดที่เขาเป็นจริงๆเลยว่าตัวเขาจริงๆอะ เขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ที่อยากจะเป็นอย่างนี้ตามที่เรารู้อะเนาะ ตามที่คุณรู้เห็นไหม อบอุ่นจังเลย คุณน่ะมีพลังงานที่เป็นคนอบอุ่นจังเลยเนาะ ที่เขาอยากจะสัมผัสหรือ เขาอยากที่จะ รับพลังงานจากคุณ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามหรือสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ย มัน มันเป็น part ที่มันเป็นเหมือนแบบ ทั้งคุณและเขาและเขาและคุณอะเจอกันใน ในมุมที่มัน ผสมผสานทางความรู้สึก ผสมผสานทางความรัก มุมละเอียดอ่อนของทางด้านจิตใจ หรือจิตใต้สำนึกของทั้งคุณและเขา มัน มัน มันผสมกันได้อย่างลงตัว วิธีการคิดค่ะ วิธีการคิด วิธีการคิด วิธี มันมีปัจจัยหลักและสาเหตุของวิธีการของทั้งคุณและเขาอะ มันเหมือนแบบ เขาก็เติบโตมาอีกในช่วงหนึ่งใช่ไหม ก็อีกใน part หนึ่ง คุณก็ เติบโตมาอีกใน part หนึ่ง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนที่เติบโตมาอีกใน part ก็จะมีมุมมอง ไลฟ์สไตล์ คล้ายๆ กัน คล้ายๆจิตใต้สำนึกที่มันมีนั่นแหละค่ะ นะคะ คุณและเขา เขาและคุณ คล้ายๆกันที่มีความรับผิดชอบคล้ายๆกันเขานี่เงียบเพราะเขารับผิดชอบเยอะคุณเขาไม่อยากที่จะมีปัญหากับคุณยิ่งคนที่คุณคุยหรือดีลบางคนเนี่ยถึงขั้นวางแผนแต่งงานกันแล้วนะแต่มีปัญหากันเพราะสภาพอารมณ์จิตใจ เขาบอกว่าคนที่กำลังใกล้จะแต่งงานกันหรือใกล้จะเจอกันเนี่ย แสดงว่าเมื่ออดีตชาติอะเคยเจอกันมาแล้วแล้วชาตินี้ก็ต้องมาอยู่ด้วยกันฉะนั้นต้องหนักแน่นไว้นะมันจะมีอุปสรรคแบบนี้ให้มาทดสอบชีวิตของคุณและเขา การที่เจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขาก็เชื่อนะเรื่องแบบนี้เขานิ่งดีกว่าค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาน่ะเขามีแฟนเขามีคู่ครองเขามีคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้อยู่พอมาเจอคุณอะทุกอย่างมันกลมกล่อมแต่ขาดความเข้าใจและดูแลกันแค่นั้น เขาก็มานั่งคิดเหมือนกันว่าเอ้ย ถ้าชีวิตเขายังเป็นแบบนี้ไปตลอดอะมันจะไปอยู่ยังไง มันจะทำยังไงกับชีวิตเขา ก็ดูสิเนี่ย วันๆก็จับแต่งานหาแต่เงินงกอยู่กับเจ้านายให้เวลาแต่กับเจ้านาย แต่น่าได้แต่นั่งคิดน่ะก็ไม่รู้จะทำทำให้ความรักแบบนี้เป็นยังไงนิ่งอึนไปคุณก็ว่า พูดมากคุณก็ไม่ชอบฉะนั้นเขาจะต้องวางตัวยังไงคุณรู้ไหมว่าจริงๆคนคนนี้นะไม่ได้ ในทางล่างด้านเรื่องความรักอะเขาอ่อนไหวกับเรื่องด้านเรื่องความรักมากนะเขาไม่ได้มีมุมที่มันเป็นเหมือนแบบทางด้านเรื่องความรักเขาไม่ได้ละเอียดอ่อนเลยนะ เขาก็เข้าใจใน part ที่เขาเป็นแต่เขาไม่เข้าใจว่าไอ้ part ที่เขาเป็นอะทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแน่นอนค่ะพอเขาไม่เข้าใจใน part ที่เขาเป็นหรือบทบาทที่เขาเป็น เขาก็เลยคิดว่า มัน มันไม่มีความสุขด้วยตัวเพราะตัวเขาเองหรือเปล่าหรือมันไม่ได้มีความสุขเพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาเจออะมันมันไม่ได้เจอเอ่อมานานแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือตัวเขานะคะ มุมบางมุมมันก็เป็นมุมที่สะท้อนกลับหาเขาเช่นกันมุมบางมุมมันก็เป็นมุมที่มันมีอัตราหรือความเสี่ยงกับชีวิตเขาเช่นกันเพราะเขามีมีความรู้สึกว่าตัวเขาจะต้องอยู่ในกรอบกฎระเบียบยิ่งเขาได้ทำงานเกี่ยวกับ เดินป่าเดินอะไรหรืออยู่ในอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอคนเนาะที่เขานิ่งเพราะเขาทำงานค่ะเขาทำงานมากหาเงินเยอะ แล้วก็ทางด้านเรื่องความรักเขาก็ไม่เก่งบอกไปแล้วเนาะไม่เก่ง ไม่มีความสามารถไม่เก่งไม่ ไม่เหมือนแบบ ไม่เหมือนคุณน่ะเออคุณเป็นคนที่ละเอียดฉะนั้นเขาจะมองว่ามุคุณน่ะเป็นคนที่สนใจและใส่ใจทางด้านเรื่องความรักเยอะคิดถึงมากนะ นะคิดถึงมากคิดถึงคิดถึงจริงๆนะ อยากจะมาหาจริงๆแต่บางมุมมุมของเขาหรือก็เป็นงานที่เป็นราชการลับหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดบอกเราไหมยิ่งถ้าคนทำงานเกี่ยวกับทหารตำรวจหรือเป็นเกี่ยวกับสืบกองปราบอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะไม่สามารถพูดกับคุณได้ถ้าคนมีแฟนเป็นอยู่ในองค์กรแบบนี้ต้องเข้าใจหรือหรือทำใจนะคะ อา ยิ่งเขาทำงานอยู่กับเพศตรงข้ามเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกระแวงใช่ไหมคุยกันหรือดีลกันค่ะเพราะว่าจากไพ่เนี่ยห้าใบที่ขึ้นมาเนี่ย ที่เล่ามาให้ฟังเนี่ย หรือเปิดมาให้ฟังให้ดูเนี่ย ก็คือ มันเป็นไพ่ความเป็นห่วงจิตใจคุณนะ แต่เขาไม่สามารถที่จะพูดได้ ในบางเรื่อง ฉะนั้นแน่นอนเขาก็ต้องยอมให้คุณอะเข้าใจผิดไปก่อนนะคะ เข้าใจผิดไปก่อน นะคะ เข้าใจผิดไปก่อน ทำงานค่ะ คุณคือที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่เขา ที่เขารู้สึกว่าตัวเขาก็ไม่ ที่อยากจะให้ใครมาสนใจหรือดูแล คุณคือคนที่เขาเฝ้าตามหา คุณคือคนที่เขาต้องการมาตลอดเวลาอยู่แล้ว เขาไม่มีใครค่ะ เขาไม่อยากที่จะมีใคร เขาบายพาสออกไปหมดเลย ถ้าใครมาจีบมาชอบเขา เขาตั้งธงปักหลักไว้เลย เขามีคุณแล้วนะ เขาไม่อยากมีใครนะ เขาไม่อยากที่จะไปผิดศีลข้อสาม หรือเขาไม่อยากที่จะไปแบบมีอะไรที่มันไม่ดี ไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่น เพราะเขามีรักดีรักเดียวอยู่แล้ว แต่แค่เวลาแค่นั้นที่เขากับแฟนเขา ก็คือเขาคิดว่าคุณเป็นแฟน เขาคิดว่าคุณคือคนที่เขาสนใจมากๆเลยอะ เออ เพราะว่า บางทีน่ะการแสดงออกทางด้านเรื่องความรักอะ เขาไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขา ฉะนั้นการที่เขาไม่เก่งก็ไม่ได้แปลว่าตัวเขาจะไม่ได้รักหรือไม่ได้สนใจคุณ The Lover ค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ The Lover คือไพ่ความรัก ขออนุญาตปิดเนาะ เป็นไพ่ความรักค่ะ ไพ่ความรัก ความเป็นห่วง ความหวังดี หรือความเข้าใจ ความเข้าใจของเขานะ เขาก็ใส่รายละเอียดหรือ detail เกี่ยวกับความรักครั้งนี้ เขารู้สึกว่าความรักของเขาอะมันกำลังจะไปได้ดี เขารู้สึกว่าความรักของเขามันกำลังที่จะผสมผสานทางด้านความรู้สึกได้ ความรักของเขาเป็นความรักที่ละเอียดอ่อน หรือความรักของเขาเป็นความรักที่ ค่อนข้างที่จะมีใจ ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์แบบทางด้านใจ ค่อนข้างที่จะมีความที่มันละเอียดละออทางด้านใจ เขาไม่เคยได้รู้ว่า เอ่อ เขาไม่เคยได้รู้ว่า จริงๆแล้วอะ คือน้อยที่เขาจะได้สัมผัส เพราะเขามีความรัก ความรักก็ยกเลิกเขาหมด หรือ หนีเขาออกไป นะคะ หรือเขาไม่ได้อยู่กับคนรักของเขาโดยสมบูรณ์ ฉะนั้นคุณคือคนที่เขารักและเขาคือคนที่เขาตามหาค่ะ ที่เขานิ่งเงียบเขาคิดถึงคุณ นะคะ เขายอมให้คุณเข้าใจผิด เขายอมให้คุณเหมือนแบบ ที่เขายอมให้คุณไม่สนแบบรู้ว่าเขาทำยังไง เพราะว่าเขามีกรอบระยะเวลาของเขาว่าเดี๋ยวเขาจะมาหาคุณยังไง เขาจะต้องทำยังไงกับตัวคุณ เขาจะต้องอยู่ยังไง เขาจะต้องเป็นแบบไหน เขาจะต้องอยู่ใน part ไหน หรือเขาจะต้องมี วิธีการคิดแบบไหนให้กับคุณ เนี่ยเขารู้ เขารู้จังหวะเวลาค่ะ ว่าเขาจะต้องทำยังไง เพื่อที่จะเข้าหาคุณน่ะ นะคะ เออ มันเหมือนแบบ เมษ สิงห์ธนู นะคะ อ่า ไฟ ใช่ค่ะ นะคะ ทำงานเยอะคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ทำงานเยอะ รับผิดชอบยิ่งได้ตำแหน่งใหม่เนี่ย โอ้ ไม่ได้นะ เขาก็ต้องเหมือนอยู่ในพื้นที่ของเขาหรือ safe zone ของเขาเนาะ ต้องให้เขาอะ ก็เหมือนแบบบางทีตำแหน่งหน้าที่มันทำให้เขาเหนื่อย ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความเสน่หาคุณเนาะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องมีความอยากเกี่ยวกับเรื่องความรักมีนะจ๊ะ เขาก็รู้สึกมีความรู้สึกนึกคิดเช่นกัน ไม่ใช่ว่าไม่มี มีจ้ะ แต่ว่าไอ้ความรู้สึกนึกคิดเนี่ย เขาต้องดับออกไป เพราะว่าตัวเขาเองก็ต้องอยู่ในบทบาทใน part ความเป็นเจ้านาย เอ่อ สืบราชการลับอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นใน ใน part แบบนี้นะคะ เขาแค่รอจังหวะค่ะ ที่จะหยิบยื่นความรักให้กับคุณ เขาแค่รอจังหวะว่าเขาจะทำยังไงให้ความรักมันไปกับในความสัมพันธ์นี้ไปได้ แค่นั้นเอง มุมบางมุมที่มันสะท้อนกลับ หรือสิ่งบางสิ่งที่มันสะท้อนกลับ เขาก็รู้ เขาก็เข้าใจอะค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เข้าใจเนาะ เขาเข้าใจความรักที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวคุณและตัวเขา เขาเข้าใจใน part ที่มันเป็นจริงๆ เขา เขารู้ว่าความรักของเขาอะ มันเหมือนแบบเป็น Wheel of Fortune คุณคือบ้าน คุณคือสิ่งที่เขารู้สึกว่า โอ้ย มันอบอุ่นเนาะ มันไม่มีมุมไหนที่เขาไม่รู้สึกอบอุ่นกับคุณ มันไม่มีมุมไหนที่เขารู้สึกว่าไม่ ไม่มีคุณอยู่ตรงนั้น มันเป็นมุมที่มันสะท้อนกลับมา แล้วมันเป็นมุมที่ ที่มันมีเป็นมุมที่รู้สึกว่าตัวเขาก็อบอุ่นเช่นกันนะคะ เขาปิดประตูนะคะ เขาปิดประตูไว้ว่าเขาไม่ให้ใครเข้ามานอกจากคุณ ถึงเขาจะเป็นคนนิ่งที่น่าเบื่อและน่ารำคาญ อ้าวรู้ตัวค่ะ ไม่ใช่ไม่รู้ตัว ถึงเขาจะเป็นคนที่นิ่งและน่าเบื่อและน่ารำคาญ แต่เขาก็ยังเป็นคนที่มีแบบอารมณ์และสติและปัญญาหรือความนึกรู้สึกนึกคิดถึงความรักอะ เขาก็เป็นมีความรู้สึกเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่มีความรู้สึก แต่ที่เขาไม่แสดงออก เขาก็รู้ว่าตัวเขาอะที่ไม่แสดงออกเขาก็อยู่ในในมุมที่มันเป็นเนาะ The World เขามองว่าคุณเป็นที่หนึ่ง เป็น number one สำหรับเขา เป็นคนที่เขาไม่ต้องวิ่งตามหาและไม่เหนื่อย <laughs> เกี่ยวกับความรัก เขารู้ว่าความรักของเขาอะจริงๆแล้วมันมีคุณ คุณคือรอยยิ้มค่ะ คุณคือความสุขของทุกๆวันสำหรับเขา นิ่งเงียบก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้อยากเจอนะ อุ๊ย ยิ่ง The Star นี่มีความหวังเลย เพราะเขาคบคุณหรือเจอคุณอะ ความหวังทางด้านเรื่องความรักมันเกิดขึ้นไง นะ ความหวังทางด้านเรื่องความรักมันเกิดขึ้น The Star คือความหวังค่ะ แล้วก็คือเนี่ยเห็นปะ เขานึกถึงคุณเขาก็มีความสุขเขา happy เขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นอุปสรรคกับชีวิตเขามาก เขาคิดว่าคุณอะคือแรงบันดาลใจในทุกๆอย่าง หรือเป็นพลังงานบวกให้กับเขานะคะ เขาทำงานเขารู้สึกดีนะคะ แต่เขานิ่งเงียบเขามีเหตุผลของเขา เหตุผลบางเหตุผลเขาก็ไม่สามารถที่จะพูดกับคุณได้ แล้วคุณก็คือเนี่ยเหมือนแม่เลย เหมือนคนที่เป็นเหมือนเป็นทุกๆอย่างให้กับเขาอะ รอยยิ้มอันพิมพ์ใจของคุณใบหน้าออร่าของคุณทุกๆอย่างของคุณหรือสิ่งที่คุณเป็นมันมันเหมือนเขาพยายามที่จะแบบดีดตัวเองเพื่อที่จะมาหาคุณก็แค่รอจังหวะแค่นั้นนะคะที่จะมาหาหรือว่าจะต้องทำยังไงถึงที่จะมาหาคุณได้ความรักที่มันแย่ๆเขาจะทิ้งมันลงไปและเขาจะเข้ามาเติมเต็มในหัวใจคุณอะไรที่เขาทำไม่ดีเขาจะแก้ไขถ้าคุณต้องการหรือคุณพูดหรือคุณบอกเขาเขารู้ว่าเขาอะก็ไม่ได้แบบทำอะไรที่มันถูกใจคุณเสมอไปแต่เขาขอสัญญาว่าต่อไปเขาจะเป็นคนที่น่ารัก เขาจะไม่เป็นคนที่คิดเยอะคิดสะระตะหรือคิดกลับหัวกลับหางเขาจะเป็นคนที่ พร้อมที่จะเดินไปกับคุณนะคะ อ่าถ้าคุณให้โอกาสเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงมากค่ะอยากเจออยากพูดอยากเจรจาจะแย่อยู่แล้วเนี่ยแรงปรารถนาความต้องการของความรักเยอะมาก อ่ารอจังหวะแค่นั้นเองอ่า โอเคค่ะ วันนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วก็แฮปปี้สมหวังสำเร็จตั้งใจนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนมีความสุขสวัสดีค่ะยิ้มค่ะยิ้มชี้ยิ้มก็ยิ้มอ่า <laughs> ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ